นักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาติคนนี้ เธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะเธอนั้นอยากจะมาสัมผัสกับวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของผู้คนในประเทศไทย และเธอก็อยากที่จะมาลิ้มลองกับอาหารของเมืองไทย โดยในคลิปวิดีโอนี้ ตัวของเธอจะพูดถึงประเทศไทยกันว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆ แบบนี้กันด้วยนะครับ โดยที่เปิดคลิปมานะครับ เธอคนนี้ก็อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้เธออยู่ที่สนามบินฮาเนดะ พอถึงเวลาเที่ยวบินของเธอแล้ว เธอก็ได้ขึ้นเครื่องบิน และได้มุ่งหน้าเดินทางมาที่ประเทศไทย เมื่อมาถึงแล้ว เธอก็ได้ไปกดเงินที่ตู้ ATM ต่อมาพอเธอเตรียมตัวเสร็จแล้ว เธอก็ได้ออกจากสนามบิน ด้วยการนั่งรถแท็กซี่ เพื่อเดินทางไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เมื่อเธอมาถึงที่โรงแรมแล้ว เธอก็ได้เข้าไปภายในห้อง พอเธอได้เห็นกับห้องของเธอ เธอก็บอกว่า ตอนนี้ฉันอยู่ที่ประเทศไทยแล้ว ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากๆ นี่มันเหมือนกับความฝันของฉันเลย ฉันคิดมานานแล้วว่าฉันอยากที่จะมาที่นี่ มันจึงทำให้ฉันมีความสุข และก็รู้สึกตื่นเต้นไปในเวลาเดียวกัน แล้วตอนนี้ฉันก็เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ และก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อย ฉันอยากที่จะเดินทางไปหาอะไรกินแถวๆนี้แล้ว ต่อมาเธอก็ได้เดินออกมาที่ตลาดแห่งหนึ่ง เมื่อเธอได้เจอกับร้านอาหารที่เธออยากจะกินแล้ว เธอก็ได้แวะเข้าไปที่ร้านนี้ และเธอก็ได้เข้าไปสั่งข้าวผัดสับปะรด จากนั้นเธอจึงไปต่อที่ร้านขายแมลงทอด เมื่อเธอได้เห็น เธอก็บอกว่าแมลงพวกนี้มันดูน่ากลัวจังเลย เมื่อเธอเดินทางเที่ยวชมมาได้สักพัก เธอก็ได้แวะเข้าไปที่ร้าน paint เฮนนาเมื่อเธอ paint ลวดลายบนมือของเธอเสร็จแล้ว เธอก็ได้บอกว่าฉันเพิ่งจะ paint เสร็จแล้วมันก็ออกมาดีมากๆ แถมตอนนี้ฉันก็ยังได้เพื่อนใหม่ในประเทศไทยอีกด้วย ต่อมาเธอก็ได้มาเดินอยู่ที่ถนนข้าวสาร และเธอได้มาสะดุดตากับผับแห่งหนึ่ง ตัวเธอน่ะบอกว่าที่นี่มันดูอลังการจริงๆ หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินทางกลับมาที่ห้องของเธอ พอเธอเข้ามาในห้องแล้ว เธอก็ได้บอกว่าก่อนที่ฉันจะกลับ ฉันได้ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมากินด้วย พอเธอได้ลองกิน เธอก็ได้บอกว่ามันอร่อยมากๆ นี่เป็นครั้งแรกของฉันเลย ที่ฉันได้ลองกินอะไรแบบนี้ เมื่อเธอกินข้าวเหนียวมะม่วงจนหมดแล้ว เธอก็ได้ไปพักผ่อน และในเช้าวันต่อมา เธอก็ได้พูดว่า ตอนนี้เป็นเวลา8โมงเช้าแล้ว และฉันก็เพิ่งจะเรียกให้รถมารับฉัน โดยในวันนี้ฉันจะเดินทางไปที่พระบรมมหาราชวัง เพราะว่าฉันได้จองทัวร์เที่ยวที่นี่ไว้แล้ว ในเวลาต่อมา เธอก็ได้เดินทางมาถึงที่พระบรมมหาราชวังแล้ว และไกด์นำเที่ยวของเธอก็ได้แนะนำเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ให้กับเธอได้รู้จัก และเธอยังได้เห็นกับเหล่าน้องๆนักเรียนที่ได้พากันมาท่องบทสวดกันอยู่ ตัวเธอบอกว่าฉันสงสัยจริงๆ ว่าพวกเขาท่องอะไรกันอยู่ ต่อมาหลังจากที่เธอเที่ยวชมในพระบรมมหาราชวังเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินทางไปต่อที่วัดโพ โดยการนั่งรถตุกๆไป พอเธอเดินทางมาถึง เธอก็ได้เข้าไปเที่ยวชม และได้ไปประกอบพิธีทางศาสนาของวัดแห่งนี้ เมื่อเธอออกมาด้านนอกโบสถ์แล้ว เธอก็ได้บอกว่าสถาปัตยกรรมของวัดแห่งนี้ มันมีความสวยงามและน่าเหลือเชื่อจริงๆ ที่คนไทยสามารถสร้างผลงานศิลปะที่ดูซับซ้อน และมีเอกลักษณ์แบบนี้ออกมาได้ พอเธอเที่ยวชมที่วัดโพเสร็จแล้วนะครับ เธอก็ได้เดินทางไปต่อที่วัดอรุณ พอเธอมาถึง เธอก็ได้เข้าไปเที่ยวชมความสวยงามภายในวัดแห่งนี้ และเธอยังได้เห็นกับชาวต่างชาติ และก็คนไทยที่ได้แต่งตัวด้วยชุดประจำชาติไทย เธอบอกว่าชุดพวกนั้นมันทำให้พวกเขานั้นดูสวยกันจริงๆ ฉันอยากจะลองใส่มันดูจังเลย หลังจากที่เธอเที่ยวชมทั้ง3วัดเสร็จแล้ว เธอก็ได้มานั่งวิน และได้เดินทางไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อมาทานอาหารเที่ยง พอเธอได้กินอาหารของร้านนี้แล้ว เธอก็ได้บอกว่ามันอร่อยจริงๆ แกงเขียวหวานของร้านนี้รสชาติใช้ได้เลย ต่อมาหลังจากที่เธอได้ทานอาหารเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินเข้าไปที่ตลาดสดแห่งหนึ่ง พอเธอเดินในตลาดมาได้สักพักแล้ว เธอก็ได้แวะเข้าไปที่ร้านขายน้ำปั่น เธอบอกว่าตอนนี้ฉันรู้สึกร้อนมากๆ ฉันเลยมาสั่งน้ำปั่นกินเพื่อคลายร้อน จากนั้นเธอก็ได้เข้าไปที่ร้านทำเล็บ และในวันต่อมา เธอก็ได้ตื่นมาตั้งแต่เช้า และเธอได้บอกว่า ตอนนี้ฉันกำลังจะเดินทางไปกินอาหารเช้าที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปขึ้นบนรถแท็กซี่ และได้เดินทางมาถึงที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง เมื่อเธอเข้ามาภายในร้านแล้ว เธอก็ได้เข้าไปสั่งอาหารและเครื่องดื่ม โดยเธอได้สั่งกาแฟคาปูชิโน่และไก่ทอด พอเธอได้ลองชิมกาแฟดูแล้ว เธอก็บอกว่ากาแฟของร้านนี้มันอร่อยมากๆ ภายในแก้วมันมีเยลลี่อยู่ข้างในด้วย จากนั้นเธอก็ได้ไปต่อที่ไก่ทอด เธอบอกว่ามันกรอบนอกนุ่มใน แล้วมันก็อร่อยมาก พอเธอกินอาหารทั้งหมดหมดแล้ว เธอก็ได้มาสั่งของหวานมาตบท้าย เมื่อเธอได้เห็นกับของหวาน เธอก็ได้พูดว่า ฉันสั่งเค้กมามากมายหลายอย่าง และมันก็ดูน่ารักเกินไป จนฉันไม่กล้าที่จะกินมันเลย พอเธอได้ลองกินเค้กแต่ละอย่างแล้ว เธอก็บอกว่าเค้กแต่ละอย่างที่ฉันสั่งมา มีรสชาติที่แตกต่างกัน โดยรวมแล้วพวกมันอร่อยทั้งหมดเลย แต่อันที่ฉันชอบที่สุดก็น่าจะเป็นเค้กช็อกโกแลตแล้วนะ ในเวลาต่อมาหลังจากที่เธอทานอาหารที่ร้านนั้นเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินทางมาต่อที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง จากนั้นเธอจึงได้เดินชมสินค้าและได้ซื้ออาหารภายในห้างแห่งนี้ พอเธอเดินที่ห้างเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินทางมาต่อที่ร้านสปาแห่งหนึ่ง พอเธอใช้บริการของร้านนี้เสร็จเรียบร้อย เธอก็ได้กลับมาที่ห้องพัก และในท้ายคลิป เธอก็ได้มาบอกความรู้สึกที่ได้ไปเที่ยวที่ร้านสปาแห่งนี้ว่า ฉันรู้สึกผ่อนคลายมากๆ แล้วตอนนี้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายของฉันมันก็ดีขึ้นแล้ว ฉันรู้สึกประทับใจมากๆ กับเงินที่ฉันเสียไป ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เงินที่เยอะอะไรมากมาย แต่นี่ก็เป็นบริการที่คุ้มค่าเกินราคาเลยทีเดียว ฉันจะต้องไปที่ร้านนั้นอีกแน่ๆ และเรื่องราวของเธอในวันนี้ก็ได้จบลงกันแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ หากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ